เขาเรียกว่าทำตามความฝันเนาะสำเร็จแล้ว
โม เออ
ก็ เขาก็ เขา เขาก็ ม มุ่งมั่นน่ะ อะ แพทก็บอกเลยว่า
เออ
ใน ใน ในวันที่เขาเดินมาบอกว่า เออ เขาจะประกวด อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ "เหรอ เหรอ
<chuckles>
แน่ใจนะ" อะไรอย่างเงี้ย เ
เออ
อ่า
พราะก่อนหน้าเนี้ยเขาก็พยายามจะประกวด Miss Grand อะไรอย่างเงี้ย แต่
อืม
อ่า
ด้วยสภาพร่างกายเขาอะ
อืม
มันไม่พร้อม
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าไม่ ไม่เป็นไร ครั้งนั้นมันก็แบบด้วยต้องเข้าโรงบาล ออกโรงบาล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ โอ โอเค มาครั้งนี้เนี่ย เราก็เห็นเขาพร้อมมาก ๆ แล้วคือเขา คือทั้ง ทั้งหมดที่เขาทำอะ คือเขาแทบจะแบบหาชุด หาอะไร เรียน หาที่เรียน ติดต่อ คือเขาทำเองทุกอย่างโดย
อืม
โดยแบบเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้ขอความช่วยเหลือเราเลย เราก็บอกว่า เออ มีอะไรก็บอก อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า ขอแค่วันเขาประกวดอะมาได้ไหม เพราะแพทนอนเร็วมาก
เออ เออ
คือจริง ๆ เวลาเนี้ยแพทหลับแล้ว
อ่า
เออ
ลูกเลิกต้องนอนแล้วแต่
เออ
เออ อะ สักครั้งหนึ่งน้องขอก็มา คือตอนแรกก็คิดว่า อะ คงไม่ได้มงหรอก เดี๋ยวพอแบบเดิน ๆสับ ๆเสร็จ
เออ
เดี๋ยวฉันจะปลีกตัวกลับแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ้าว เข้ารอบ
เออ
อ้าว เก้า คนก็อยู่ต่อ
กลับไม่ได้แล้ว
คุณสามีก็ถามว่า "ไหนบอกจะกลับตั้งแต่ สองสาม ทุ่ม" เออ
เออ
อะ พอ เก้า เสร็จเหลือ หก หก เสร็จเราจะไปไหนล่ะ อ้าว
เออ
ก็ต้องอยู่ แล้วในที่สุดก็ได้ ก็ดีใจค่ะ
เออ
ได้มงกับเขาแล้ว แล้วได้ สอง มงด้วยนะ
เออ Popu Popular
คือตอนแรกก็คิดว่า โอ๊ย ได้ Popular แล้วก็
จบ
มันจบแล้วแหละมันก็ไม่น่าจะได้มงใหญ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่างอย่างคำว่าหล่อเมื่อ
อ้าว ได้มงใหญ่ด้วยอะ
อย่างอย่างคำว่าหล่อเมื่อกี้ที่แพทพูดมันเราเป็นห่วงเขาหรือว่าเราคิดว่าเขาทำไม่ได้
คือเราคิดว่าเขาทำได้ เขา ท ในใจเขาทำได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนภายนอกจะมองยังไง
อืมตัดสินยังไง
ด้วย
อืม
ด้วยแบบ หนึ่ง ก็ ก็เป็นน้องเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแพทก็ไม่รู้ว่า อะ สมมุติได้ไปหรืออะไรยังไง เราก็ไม่รู้ feedback เรา เรา เราตอบไม่ได้เลยว่า feedback มันจะเป็นยังไง มันต้องมีบวกและลบแหละ นั่นคือสิ่งที่เขาต้องเจอในเมื่อเขาเลือกที่จะ
อืม อืม
มาอยู่จุดนี้แล้วอะ
อย่างตอนจับมือเห็นพี่แพทยกมือท่วมหัวด้วย
ใช่
บนบานอะไรไว้
ไม่ได้แบบคือก็อยากให้เขาสมหวัง
เออ
ประสบความสำเร็จอืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ไหน ๆ เราก็มาเชียร์แล้ว แล้วเขาก็ เขาตั้งใจมาก ๆ อะ แล้วถ้าสมมุติว่ามันสมหวังสักครั้ง แพทเชื่อว่ามันจะเป็นพลังชีวิตเขาได้ดีมาก ๆ เขาจะมีแรงในการแบบทำอะไรได้อีกเยอะเลย อะไรอย่าง
ตลอดระยะเวลาที่เรานั่งชม เราอยากจะชมเขาในจุดไหนมากที่สุด
เขา วันนี้เขาสวยมากจริง ๆ อะค่ะแล้วเขาก็สติดีมาก
เออ มีสตินะ <laughs>
คือจริง ๆ เรา คือจริง ๆเรา สอง คนน่ะ มัน มันไม่ได้มาลุกสวยอะเนาะ มันมาตลก
เออ
อะไรตลกอยู่แล้ว
เออ
เราก็คิดว่า มันจะเดินสะดุดตรงช่วงไหนไหม
เออ
จะสะดุดไหมรองเท้าจะพลิกไหม
เออ
หรือเหยียบชายกระโปรงเพื่อนปะ
เออ
คือเราก็ลุ้นตลอดแต่นางทำได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหเราแบบอืมเขาตั้งใจเขาตั้งใจมากๆจนมาช่วงสัมภาษณ์เนี่ยเราว่าอ๋อตอบตลกไปเลยลูกแบบ
เออ
ตอนยิงคำถามเพื่อนโอเคแต่ตอนที่เพื่อนยิงคำถามกลับหนู
เออได้ไหม
แล้วพอนางตอบว่าสติจบ
เออเออ
จบเลยว่า
หลุด
มีมีเลยดิ
เออ
เออก็เป็นฟิลว่าในใจก็คือ
มี
สติ
ตอบสติ
หันไปหาสามีบอกสติ ว่าว่าสั้นว่ะ
เออ
เออ
เอาแต่เขามงลงนะ
อ้าว แต่มันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องอ่ะถ้าถามเราณวันนั้นน่ะ
เออต้องมีสติ เออ
ณณจุดที่เรานั่งเราก็ต้องตอบว่า ก็ถ้าตื่นเต้นมันก็ต้องมีสติอ่ะมันมันก็
เออ
มันต้องมีอะไรวะ
เออ
สวยเราก็ไม่สวยแล้วแหละเออ
เฮ้ยสวย
เออสวย
อย่าง
ไม่สวย
แล้วแหละ
อย่างเมื่อกี้พอเขามงลงทัวร์ก็ลงเลยคนคนไปแซวว่าเขาเหมือนคุณน้องทรายคุณแม่เขาร้องเราอยากจะ
หมด
เข้าใจได้
แบบแซะกลับแทนไหม
เดี๋ยวรอฉีดโบที่ที่ไผ่ปลาร้าแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวเอาหัวไหล่ออก
เอออุ้ย
เออ
ตรงนี้มันยกไอ้ผ้าคลุมมันยก
อ๋อ
เออ
แล้วเดี๋ยวคอระหงแล้วแป๊บเดียว
เออ
เออ
คือแสดงว่า
เพราะหลายคนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วนะแบบไม่ควรใส่ที่แบบมีผ้าแบบแฟนนางงามบอกว่าจริงๆมันควรเปิดแบบเผยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรก นั่นสิ
อืม
แล้วก็เป็นซะอย่างเงี้ยอ่ะ
น้องน้องน้องหาเองครั้งแรกน้องหาเองครั้งแรกเออ
ไม่คือชุดอะแพทอะชอบ เอาก็ตามเออคือชุดอะชอบแล้วน้องก็ส่งมาว่าเออชุดทีเนี้ยมันมันเรื่องของผ้าทีเนี้ยก็กลัวมันจะเบา
เออ อะไรอ่ะ อืม
อ่ะ
เดี๋ยวแพ้คนอื่น
ทุกคนก็มีอันนี้อันนี้ผ้า
เออมีเคฟมีไอปีกมีอะไรเคฟเคฟเออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคฟไอ้คุณแม่หนูเออเราก็บอกแล้วว่า เออก็ต้องมีปะวะ
เออ
พอใส่ขึ้นมาไม่ทันแล้วกูว่าไม่มีดีกว่าแต่ก็เออเอาไม่ทันแล้วเดินเลยลูกเดินแล้วก็เออ
เออ โอเค
เข้าใจไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวชุดต่อไปไม่มีแล้วอันนี้
ก็คือหลังจากนี้จะช่วยน้อง grooming เรื่องชุดเรื่องอะไรเรื่อยๆ
ได้เหรอ
<laughs> ได้สิเราเป็นดาราออกงาน
คือคือแพทอะคือเขาเขาเขาน่าจะกังวลว่าแบบมันจะเบา
อืม อืม
น่าจะได้เห็นชุดเพื่อนๆหรือเวทีผ่านๆมา
อืม
แล้วอาจจะด้วย มันต้องมันต้องมีอันนี้เนาะมันจะดูอะไรหรือเปล่า
อืม
หัวไหล่โอเคติดตรงนี้
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูปรับให้ได้ไหมเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูคุยกับน้องก่อนว่าเออหัวไหล่อันนี้
เขาไม่ได้ปรึกษาเราก่อนเลยเหรอตอนที่แบบใส่
ตอนส่งรูปหนูไม่เห็นว่าไหล่ตั้งขนาดนั้น แล้วเรา ประจวบกับตอนถืออ่ะ ถือดอกมงดอกไม้
อ่า อ่า
อีดอกคอหายไปหมดแล้วโอ๊ยเธอฉัน
น้องอันนี้
อัน
น้องเรา
น้อง
นี้น้อง
มงไอ้ยหลานเรามงหลานเรามง
ไม่ไม่เราก็นั่งฟังอยู่เราก็นั่งดูอยู่เรายังเรายังมาเออใส่หัวไหล่เราต้องกดลงแล้ว
เราคือเราพูดดักชาวเน็ตน้องเราเจ็บน้อยสุด
ไม่มีใครด่าเจ็บท้องพี่มันอยู่แล้วแหละนะ คุยก็บอกอ่ะตอนแรกก็คือเก่ง
เออ อืม
อยู่ข้างล่างอ่ะ
อืม
คือรู้เลยว่ามันเก่ง
เออ
คือจะยิ้มหรือไม่ยิ้ม เป็นอะไรอ่ะ
แสดงว่าเขาต้องเห็นหน้าเราว่าเขาพยายามจะ
อันนี้คนมงเขาม
เขาจะมา
หัวเราะตลอด
งแล้ว
หัวเราะ
เออ
พี่รู้ใช่ไหมหนู
ใช่รู้
หนูก็ไม่ควรมาเชียร์ตั้งแต่แรก
ใช่ไหมน้องสติหลุด
มันหลุดเพราะอีนี่คอยแบบ แล้วพอมันเห็นหน้าหนูน่ะมันก็อย่างเงี้ย
หัวเราะ
แล้วภาพมันออกมาไม่ดี
เออ
หนูก็เลยแบบ เราต้องซีเรียสหรือเปล่าวะหรือไงให้น้องรู้สึกว่า
เออ
เราจริงจังอ่ะก็บอกไม่ต้องเกรง
เออ เออ
พอเกรงปุ๊บ ยกไหล่ละคอน้องหายอีกอย่างเงี้ยน้องคอหนูหายค่ะหนูบอกไม่ต้องเกรง แล้วก็ชอบจังเลยท่าเนี้ย
อ่า
เออไม่เอาละไม่เอาละ
เออ
เราไม่ ไม่ควรไม่ควรเอาอันนี้หรือไม่ควรอันนี้ดีอ่ะ
ทั้งคู่
ทั้งคู่ต้องปรับทั้งคู่
คุณพี่ช่วยหนูคิดหน่อย
มันจะยกไหล่ไงมันยกไหล่เออ
เออ
ว่าเราแบบเรา
ยังไงดี
เราไม่ควรมีอันนี้หรือเราไม่ควรอันนี้ตั้งแต่แรก
เออ
หรือเราควรเดินสบาย
เออ
อันเนี้ยเป็นอันนี้ไหนอะ ยังไงดีวะเอาแต่ได้มงแล้ว
แสดงว่าเข้ากองเข้าเข้ากองใหญ่ต้อง
เออได้มงแล้ว
grooming แบบเยอะอีกเยอะเลยใช่ไหม
กูมิ่งพี่มันก่อนตอนนี้ว่าเออไม่ให้นั่งแถวหน้าพี่เตือนแพทด้วยนะ
เออ เออเดี๋ยวรอบอื่นไปเชียร์
ประกวดประกวดรอบต่อไปอย่าให้หนูนั่งแถวหน้า
เออ
เออ
เพราะหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อยู่อย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วเราได้มีการถามถามนะก่อนนี้ไหมว่าแบบถ้าเกิดหลังจากเนี้ยมันมีเวลาจริงๆใช่ไหมเพราะว่าเขาเก็บตัวกันเป็นเดือนนะ
อืม
จำได้ว่านางถามนางอ่ะพยายามจะให้เราช่วยตอบคำถาม
อืม
เทน
เทนแต่คำถามที่นางให้ช่วยไม่เห็นมีบนเวทีเลย
เออ <laughs> เป็นการเกรงว่าเพื่อจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ให้หนูช่วยตอบอันเนี้ยน่ะ
อ่า
คิดเอ่อคำพูดอ่ะ
อ่า
เออ
หนูคิดหลายอย่างเลยอะไม่มีเลย
เออ
เออ
มันไป เอ ไอ ซะแล้ว
อ่า
เออ
ซึ่งนางตอบ เอ ไอ ดีมาก
อ่า
เออ
เอ ไอ เราต้องใช้อย่างมีสติ
อ่า
เออ
อย่าให้ควบคุมจิตใจเรา
อ่า
เออเพราะ เอไอ ไม่มีชีวิตจิตใจ
เชื่อไหม
เออเออ
นี่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่รู้จักกันมา
เอออวยเลยอวยยศ
หนูว่าถ้าถามหลังบ้าน เอ ไอ คือ ก็ เอ ไอ ไงเอ้า เอ้า ก็ให้โอกาสมันหน่อย
เออ
เออ
ให้โอกาสได้เรียนรู้
อืม
เออ
ก็คือ หนูอยากได้มงบ้างอะ
เออ
อยากได้มงแล้ว
เอาละ
น้ำมีสองโมงแบ่งกันได้
เอาล่ะ
คือมง
ซื้อได้
มงสวยมากเลยอะ
เออ
เออ
เขาให้ใส่กันไหมอะ ไม่ได้หรอกเนอะ
เดี๋ยวใส่มง Popular Vote
เออ
มีสองโมงนะมีสองโมง
เอาหนูใส่ popular vote ได้ไหม
เออได้ดิ
เพราะว่าหนูโหวตเยอะอยู่อ่ะ เพราะหนูโหวตเยอะอยู่อยู่อ่ะเออ
เออ
เออ
ก็พี่ๆก็ให้โอกาสนางได้แบบ grooming ตัวเองอีกหน่อย
เออ
ได้เอาไหล่ลงหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเอวสับลงไปอีกนิดนึง
พี่พี่แพทมีการเตือนไหมว่าเหมือนแบบจะไม่ได้มีการถอนตัวกลางคันนะเพราะเหมือนคนก็
อ่า
กังวลมาก
พี่กังวลคนเดียวเหรอหนูด้วย บอกว่าเออช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
เออ
อ่าหน้าอกหน้าอกจมูกจมูกก็พักก่อน
พอแล้วเออ
เออ
คราวที่แล้วเราก็โอ๊ย
เออ
หมอตามเลย
เออ
หมอบอกลงจากเวทีก่อนเลย <laughs> ครั้งนี้ก็เลยบอกว่าโอเค โอเคแล้วนะ
เออ
ทุกอย่างโอเคนะนางบอก
อืม
มันเหมือนมัน perfect แล้วอะ
เออ
อีกอย่าง แล้วหนูไปลดน้ำหนักให้น้องให้เดี๋ยวหนูลดอีกนิดนึง
เออ
หนูรู้พี่ๆติดเรื่องนี้ด้วยแหละอะ
อ่ะอ่ะตอนนี้ตอนนี้เรารับเรื่องคอบาไหล่น้ำหนัก
คอแบบน้ำหนัก
เออ
ไม่เอาอันนี้เนาะ
อ่าท้าโพส
แต่ถ้าอันนี้หนูไม่มีหนูไม่มีอันนี้หนูโพสได้นะ
อ่ะ อ่า
อ่าได้
เอาจริงๆพี่บอกหนูได้หนูไปบอกให้
อ่า แต่ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องนึงแต่เดี๋ยวหนูไปส่งสารต่อให้พี่บอกได้
เออ อ่ะ
อืมพี่แพทอยากจะบอกอะไรกับน้องน้ำไหมเออเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะวันนี้มงลงหลายคนก็คงคิดว่าที่มที่ลงได้เพราะพี่แพท
ให้กำลังใจเออ
สองโมงเองลูกหนูยังขาดอีกสิบหกโมงเฮ้ยเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวกับพี่แพทเลย
เออ
คือพี่แพทอะแค่มาเชียร์วันนี้เลยบางคนบอกว่าได้เพราะพี่แพทเลยพี่แพทไม่รู้เรื่องการประกวดไม่รู้อะไร
มาเชียร์ อืมอืมอืม
ใดๆเลยค่ะ
อืม
ก็คือมาวันนี้เพราะน้องขอให้มา
อืม
แล้วสิ่งที่เขาตามฝันแพทก็ขอแค่ว่าเออก็ทำให้มันดีที่สุดวันนี้ได้มงแล้วสติ
อืม อืม
ตามที่หนูตอบเลยลูกสติ
เออ
ส่วนคอมเมนต์ใดๆคอมเมนต์เลย
เออ
พี่แพทเชื่อว่า
เขาอ่านแล้วเดี๋ยวไปให้เขาไป รับชมกันเอง
เขารับมือไหวใช่ไหมคอมเมนต์
เขารับแรงกระแทกไหว
ฉันพูดไปแล้ว
เออ
รอเลยล
เอูอ
ก รอเลยลูกพายุเมื่อวานต้นไทรกูหักยังน้อยไป รอเลยค่ะ
แรงกว่าพายุ
ใช่ไม่เอานี่ละไปละ
อ่า
หนูไปได้ยังอ่ะ
อ่าโอเค
เขาอยู่ไหนเดี๋ยวหนูจะไปบอกเรื่องนี้กับเขาก่อน
โอเคเดี๋ยว